สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถครอบครัวที่หลายคนจับตามองในปี 2026 กับ Suzuki Ertiga Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ทันสมัยภายในกว้างขวาง และเทคโนโลยีไฮบริดที่ช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น รุ่นนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญของ Ertiga ที่ทำให้รถ MPV 7 ที่นั่งรุ่นนี้น่าสนใจ ยิ่งกว่าเดิม เริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยครับ Suzuki Ertiga Hybrid ปี 2026 ยังคงความเรียบหรูแบบมีระดับไว้เช่นเดิมแต่เพิ่มเติมความสปอร์ตเล็กๆ ผ่านเส้นสายที่เฉียบคมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลดถูกดีไซน์ ให้ดูทันสมัย และมีไฟ DRL แบบเลดที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความโดดเด่นในเวลากลางวันกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ตกแต่ง ด้วยโครเมียมเงางามให้ความรู้สึกพรีเมียมขึ้น กว่ารุ่นก่อนด้านข้างตัวรถมีความพลิ้วไหว จากแนวเส้นที่ลากยาว จากไฟหน้าไปจนถึงไฟท้ายมือจับประตูแบบโครเมียมและล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วลวดลายใหม่ ที่ดูมีมิติมากขึ้น เสริมความทันสมัยให้กับรถคันนี้ได้ดีทีเดียว ด้านหลังของ Ertiga Hybrid ก็ดูสวยงามลงตัวเช่น กันไฟท้ายเลดแบบ Light Guide ที่ดีไซน์ ให้ดูเรียบแต่หรูและกันชนท้ายที่มีการตกแต่งใหม่ ให้ดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้นเสาอากาศแบบครีบฉลามก็ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อความทันสมัย และช่วยเรื่องสัญญาณวิทยุรวมๆแล้วดีไซน์ภายนอกของ Ertiga Hybrid ปี 2026 ดูลงตัวทั้งในแง่ความเรียบหรูความสปอร์ตและฟังก์ชันใช้งานจริง มาต่อกันที่ขุมพลังกันบ้างครับ Suzuki Ertiga Hybrid ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรแบบ 4 สูบ รหัส K15B ให้กำลังสูงสุด ประมาณ 103 แรงม้าแรงบิด 138 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับระบบไฮบริด SHVS หรือ Smart Hybrid Vehicle by Suzuki ซึ่งเป็นระบบไฮบริดแบบ Mild Hybrid ที่มีมอเตอร์ไฟฟ้า ISG หรือ Integrated Starter Generator ช่วยในการออกตัวและเสริมแรงในขณะที่เร่งเครื่องยนต์ พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดเล็ก ทำให้การขับขี่นุ่มนวลประหยัดพลังงาน และลดมลพิษ เกียร์ที่ใช้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดที่แม้จะไม่ได้ใหม่ล่าสุด เหมือนเกียร์ CVT แต่ Suzuki ได้ปรับจูนมาให้เข้ากับระบบไฮบริดอย่างลงตัวการเปลี่ยนเกียร์ทำได้ลื่นไหล และตอบสนองได้ดีในเมืองหรือแม้แต่การขับทางไกลก็ทำได้สบายนอกจากนี้ระบบ Early Stop หรือการดับเครื่องยนต์อัตโนมัติ ขณะหยุดนิ่ง ก็ช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงยิ่งขึ้นอีกด้วย พูดถึงภายในห้องโดยสารต้องบอกเลยว่า Ertiga Hybrid ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ ด้วยการจัดวางพื้นที่แบบ 3 แถว 7 ที่นั่งที่รองรับผู้โดยสารได้เต็มคันเบาะนั่งถูกออกแบบ ให้รองรับสรีระได้ดีมีเบาะแถว 2 ที่สามารถพับแยกแบบ 60 40 เพื่อเข้าสู่แถว 3 ได้สะดวก และแถว 3 ก็สามารถพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากมายวัสดุตกแต่งภายในเน้นโทนสีเข้มพร้อมลายไม้ที่ให้ความหรูหรา และแผงคอนโซลกลางที่ดูเรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง D-shape หุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียง และโทรศัพท์ระบบแอร์แบบอัตโนมัติ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารแถว 2 และ 3 มีช่อง USB ให้ใช้งานครบทั้งหน้า และหลังเรียกได้ว่ารองรับการใช้งานของทุกคนในครอบครัวได้อย่างแท้จริง ด้านเทคโนโลยีและระบบความบันเทิงก็ไม่น้อยหน้าเลยครับ หน้าจอ Infotainment ขนาด 7 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเชื่อมต่อบลูทูธได้รวดเร็ว และยังมีระบบเสียงคุณภาพดีจากลำโพง 4 ตัวทั่วห้องโดยสารกล้องมองหลัง พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะช่วยให้ถอยจอดได้ง่าย และปลอดภัยมากขึ้น ในด้านความปลอดภัย Suzuki Ertiga Hybrid ปี 2026 ให้มาอย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS พร้อม EBD และ BA ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Hold Control เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง ถุงลมนิรภัยคู่หน้าและโครงสร้างตัวถังแบบ TCT ที่ดูดซับแรงกระแทกได้ดีทำให้มั่นใจได้ว่าไม่ว่าจะเดินทางใกล้หรือไกลความปลอดภัย ก็ยังมาก่อนเสมอ เมื่อพูดถึงราคาก็ถือว่าเข้าถึงได้ง่ายครับสำหรับตลาดในประเทศไทย คาดว่า Suzuki Ertiga Hybrid ปี 2026 จะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 850,000 ถึง 900,000 บาท ขึ้นอยู่กับออปชั่น และรุ่นย่อยถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับรถ MPV Hybrid 7 ที่นั่งที่ได้ทั้งความประหยัดความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีใหม่ๆ ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง Toyota Avanza หรือ Mitsubishi Xpander จะเห็นได้ว่า Ertiga Hybrid ได้เปรียบในเรื่องของระบบไฮบริดที่ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้ดีกว่าขับนุ่มนวลมากขึ้น อีกทั้งราคาก็ยังต่ำกว่าคู่แข่งบางรุ่นขณะที่ฟีเจอร์พื้นฐานก็ให้มาครบครัน แต่ถ้าคุณต้องการรถที่มีดีไซน์โฉบเฉี่ยวกว่านี้หรือระบบความปลอดภัยขั้นสูงแบบ ADAS อาจจะต้องดูรุ่นอื่นเพิ่มเติม แต่ถ้าเน้นความคุ้มค่าความกว้างขวาง และความประหยัด Ertiga Hybrid เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยจริง ๆ โดยรวมแล้ว Suzuki Ertiga Hybrid ปี 2026 เป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ได้ดีในหลายด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ การประหยัดน้ำมันความสบายในการเดินทาง และเทคโนโลยีที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย ถือเป็นตัวเลือกที่เหมาะมากสำหรับครอบครัวขนาดกลางถึงใหญ่ที่ต้องการรถ MPV 7 ที่นั่งที่ใช้งานง่าย และคุ้มค่ากับทุกบาทที่จ่ายไป สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆ คนไหนสนใจหรืออยากลองสัมผัสกับ Ertiga Hybrid ด้วยตัวเองแนะนำให้ไปทดลองขับที่โชว์รูมซูซูกิใกล้บ้านรับรองว่าได้ลองแล้ว อาจจะติดใจจนอยากพาเจ้าคันนี้กลับบ้านแน่นอนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ